สวัสดีครับ ช่องลีแตเฮียครับ มื้อนี้เราสิมาปลูกข้าวโพดครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูกข้าวโพด ข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ของดอกเตอร์เป็กครับข้าวโพด เทียนพลอยสยามครับพี่น้องข้าวโพดหลากสีนะครับเดี๋ยวสิลงตัวอย่างให้เบิ่ง นะครับมื้อนี้สิปลูกนะครับอยู่แปลงของบ้านสวนของลีแตเฮียครับ ก็ปลูกประจำอยู่แล้วพี่น้องแดดร้อน เลิกงานมาแล้ว นะครับระยะปลูกเราคือระยะระหว่างต้นนี่เราสิปลูกอยู่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนติเมตร ระหว่างแถวเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ โดยนะครับของผมนี่บ่ได้รองพื้นปุ๋ยเพราะว่าสิปลูกไปเลย แล้วก็บ่ได้ยกร่องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องเราสิบ่ได้ยกร่องนะครับ เราสิขึงเชือกผูกอย่างสมัยแต่กี้หยอดลงเม็ดลงไปแล้วก็จั่งสิมา แต่งให้มันเป็นร่องนะครับใช้ไถการไถนะครับดึงไถเอานะครับเป็นแบบปลูกแบบพอเพียง ตามแบบของลีแตเฮียพี่น้องเดี๋ยวไปชมกันครับ ครับนี่คือแปลงปลูกเนาะมื้อนี้เนาะ เนื้อที่ประมาณครึ่งงานครับ นะครับ นี่ใส่ระบบน้ำเราก็มี นะครับโดย นี่ครับ หลักนี่ คือเราสิเฮ็ดไว้ความยาว เจ็ดสิบห้าเซน เพื่อที่สิว่ายามเราสิปลูกนะครับสิมีเชือกนี่เชือกพี่น้อง หลักนี่นี่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรก็คือ ระหว่างแถวอยู่หม้องใดระหว่างแถวคือเราขวมลง ขวมลงก็ขีดไป ก็เป็นแถวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นระยะห่างระหว่างแถว นะครับตอนนี้ก็คือสิปลูกไปเบิ่ง สาธิตพี่น้องนะครับอีกบ่ก็บ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็งอกแล้วครับ นะครับตัวนี้สิใช้เวลาอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้ามื้อนะครับแล้วแต่สภาพอากาศพร้อม นะครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับการปลูกข้าวโพดของฉบับของลีแตเฮียครับพี่น้องครับ นี่ครับเมล็ดพันธุ์ นี่คือเราสิปลูกแล้ว เม็ดปลูกครับ นี่ครับ ปลูก ปลูกไปแล้ว ในการขึงเชือก ขึงเชือก ปลูกแบบสมัยตะกี้ นะครับ เชือก ขึงแล้วก็ปลูก ไปตามแนวเลยครับ หยอดเม็ดลง หลุมละสองครับ เจ็ดสิบห้าเซน ระหว่างแถว ยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ระหว่างต้น ถ้าผมใส่ยี่สิบห้าเพราะผมหยอดสองเม็ดนะครับ นี่คือวิธีการปลูกข้าวโพด แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวไปเบิ่ง นี่ครับ นี่แถวนี้ แถวนี้เขาปลูกแล้ว นี่สิเป็นจังซี่ คือ ฮอยกบเมล็ด นะครับ ปลูกง่ายๆครับข้าวโพด มีน้ำฝนเขาก็ใส่น้ำ นะครับ มีน้ำเขาก็ น้ำฝนนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ใส่น้ำหยดหรือสปริงเกอร์นะครับ เนี่ยพี่น้อง ส่วนของ นี่ไม่ใช่เกษตรฟาร์มหรือลีแตเฮียครับ